Siamsport อัปเดตตลาดข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับอาจจะดูเงียบไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังมีประเด็นที่เราจะต้องมาติดตามกันนะครับ โดยเฉพาะในดีลคว้าตัวของลูกัส ปาเกต้านะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ล่าสุดเนี่ยมีแววที่ดีลนี้จะล่มสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับที่ตอนนี้กำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับก็ล่าสุดตอนนี้นี่มีการยื่นซื้อนายทวารระดับทีมชาติเซอร์เบียมาร่วมทัพแล้วอีกด้วยนะครับ โดยเขาจะเป็นใครนะครับเรามาหาคำตอบกันได้เลยครับ ก็เริ่มที่ดีลเซอร์ไพรส์นะครับประจำสัปดาห์ของลิเวอร์พูลนะครับล่าสุดก็จัดการคว้าตัววาตารุเอนโดนะครับกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นจากฟาวเอฟเบสตุตการ์ดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับด้วยค่าตัว สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์นะครับโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยทีเดียว ต่อกันที่เชลซีนะครับคว้าตัวโรเมโอลาเวียกองกลางดาวรุ่งชาวเบลเยียมจากเซาท์แฮมป์ตันเรียบร้อยนะครับด้วยราคา ห้าสิบแปด ล้านปอนด์นะครับโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ นู่นเลยครับตามมาด้วยแอสตันวิลล่าจัดการยืมนิโคโลซานิโอโลนะครับกองกลางตัวรุกทีมชาติอิตาลีของกาลาตาซารายมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่ราคาเบื้องต้น ยี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโรนะต่อกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับระงับการดำเนินคว้าตัวลูกัสปาเกต้านะกองกลางทีมชาติบราซิลของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเรียบร้อยนะครับซึ่งทั้งที่สองสโมสรเนี่ยกำลังจะปิดดีลกันได้ที่ราคา แปดสิบ ล้านปอนด์นะหลังมีรายงานจากสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังว่านักเตะเนี่ยกำลังถูก เอฟ เอ และฟีฟ่าสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องการเล่นการพนันนะครับทางสกายสปอร์ตนะครับยังรายงานต่อว่าเชลซีเนี่ยกำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวโฟลารินบาโลกันนะครับกองหน้าทีมชาติสหรัฐอเมริกาของอาร์เซนอลมาเสริมแนวรุกเพิ่มอีกด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับทั้งฟาบิซิโอโรมาโนและเดอะการ์เดียนนะครับก็มีการรายงานตรงกันว่าทัพสิงห์บลูนะครับได้ยื่นข้อเสนอเงิน สิบห้า ล้านปอนด์ให้กับ New England Revolution นะครับเพื่อขอซื้อตัวยอเยเปโตวิชนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติเซอร์เบียมาเสริมทัพนะครับขณะที่เดอะเทเลกราฟนะครับรายงานว่ามิเกลอาร์เตต้ากุนซือทีมอาร์เซนอลนะครับกำลังพิจารณาหาผู้เล่นกองหลังคนใหม่นะครับหลังจากที่เยอเลียนทิมเบอร์นะครับปราการหลังชาวดัตช์มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับและจำเป็นต้องพักยาวหลายเดือนเลยทีเดียวครับด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับก็มีความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะเพิ่มเติมเช่นกันนะครับโดยฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับสายข่าวฟุตบอลชื่อดังเนี่ยรายงานว่าทัพสาลิกาดงนะครับจัดการปิดดีลคว้าตัวลูอิสฮอลนะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งของเชลซีได้เป็นที่เรียบร้อย โดยเป็นการยืมตัวมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลนะครับพร้อมพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่ราคารวมโบนัสอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับข้ามไปที่บาร์เซโลนานะครับก็มีความคืบหน้าในการเจรจาคว้าตัวชูเอากันเซโร่นะครับฟูลแบ็กสายรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกันนะครับโดยล่าสุดเนี่ยฟาบิซิโอโรมาโน่คนเดิมนะครับรายงานว่าตัวกันเซโร่เองเนี่ยมีความมุ่งมั่นอย่างมากนะครับที่จะย้ายมาร่วมทัพบาร์ซ่าเท่านั้นนะครับและไม่มีการเจรจากับสโมสรอื่นแต่อย่างใดด้วยนะครับขณะที่ฟอเรียนแพทเทนเบิร์กนะครับสายข่าวคนดังรายงานว่าทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับมีการยื่นซื้อแบงชาแมงปาวานะครับกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของบาเยิร์นมิวนิกรอบใหม่ด้วยนะครับกับข้อเสนอเงินรวมโบนัสนี่ สามสิบห้า ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับ ด้านทัพเสือใต้นะครับก็ต้องการค่าตัวระดับ สี่สิบ ล้านยูโรนะครับพร้อม add-on เพื่อแลกกับการปล่อยตัวปาวาออกจากถิ่นอารีอันอารีนาเช่นกันนะครับแต่ล่าสุดนะครับบาเยิร์นมิวนิกตัดสินใจแล้วที่จะเก็บปาวาไว้กับทีมต่อไปนะครับพร้อมกับเปิดโอกาสขายโยซิฟสตานิซิตนะครับแนวรับโคแอดออกจากทีมแทนนะครับซึ่งมีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับรวมไปถึงไอทักแฟรงก์เฟิร์ตแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับสตานิซิตเช่นกันนะครับข้ามไปที่ อาร์ เอส โมนาโกนะครับสโมสรดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสก็มีรายงานจากเดอะเทเลกราฟสื่อกีฬาชื่อดังจากอังกฤษนะครับเปิดเผยว่าพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะดึงตัวดาวินซอนซานเชสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติโคลอมเบียจากฮอตแนมฮอตสเปอร์นะครับมาเสริมแนวรับอีกด้วย และทั้งหมดนะครับก็คือความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันนะครับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ